สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPK Racing วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง 110 ยืดชัก 5 ต้องทำอะไรบ้างเกี่ยวกับแข้ง นี่ ขั้นแรกเลย เอาเกาะข้อเหวี่ยงไปยืด 5 ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตรงนี้เห็นไหม เห็นแข้งไหม เนี่ย ตรงเนี้ยหลังก้านมันจะติดนะครับ ดูนะ มันจะติด เดี๋ยวผมฉายเข้าไปใกล้ๆ นี่มันชอบติด เราก็ทำการเจียแข้งนะครับ เจียให้พ้นนะครับ ถ้าไม่พ้นนี่คือบรรลัยเลยนะครับ เราต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม ถ้าปาดแข้งไปแล้ว มันก็จะปลอดภัยแบบนี้แหละครับ นี่ก็ไม่โดนแล้ว ปาดแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมปาดอย่างนี้เลย บางที่เขาก็ใช้เครื่องกลึงหรือว่าแท่น milling นะ ส่วนผมนี่ งาน handmade ครับ นี่ลูกหมูปาดกดปื๊ดไปเลย มันก็จะพอดีพอดีพอดีข้อเหวี่ยง นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้ ส่วนพวกเกียร์ก็ไม่ติดอะไรนะครับ เท่าที่ผมทำก็ยังห่างเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าบางที่เขาก็จะเจียหลังก้านเอา แต่ส่วนผมเน้นความทนทานครับ เพราะว่าถ้าก้านตรงนี้บางมากไปก็ไม่ดีครับ ชอบขาด ผมก็เลยให้เขาใส่มาเต็มๆเลย แบบนี้เลยดีกว่า ปาดแข้งเอา ยังไงข้อก็ไม่ขาดแน่นอน โอเค ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ